สวัสดียามเช้าในเช้าที่สดใสครับผมกำลังตื่นขึ้นมากับบรรยากาศที่มีแสงแดดอบอุ่นอบอุ่นนะครับแล้วก็วันนี้ มีตลาดนัดนะครับบ้านเหล่าก็เดี๋ยวจะไปเดินตลาดสักรอบสองรอบครับซื้ออาหารไปเป็นเสบียงก่อนนะครับวันนี้ก็ มาทันครับปกติจะออกมาประมาณเที่ยงจะไม่ค่อยทันนะครับก็มาดูผลไม้รากไม้แล้วก็สินค้าภายในตลาดกันจักหน่อยแน่ อัปเดตให้ดูครับผมเคยมาถ่ายกับน้องแป้งนะแสนนานแล้วแต่ว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ มาเดินคนเดียววันนี้ถือว่าดีเลยนะครับ ฝั่งนี้ตอนนี้คือส้มออกเยอะมากครับส่วนส้มแล้วก็เวลาเขาส่งเขาก็จะเอามาส่งมารับซื้อมาก็จะมีการแว็กอันนี้จะแว็กอันนี้จะไม่แว็กนะ ก็ตอนนี้ราคาโลละสามสิบห้าบาทองุ่นอะไรก็มี นี่แล้วก็จะมีพวกจิ้งหรีดแล้วก็จะมีพวกไหมโอ้ย แมงเอียง
เรียก
แมงจีชอน
แมงซอนครับแมงซอน
แมงซอนอันนี้ไปช้อนมาหรือว่าไป
สวัสดีพี่เป็น เอฟ ซี พี่อยู่
อ๋อขอบคุณมากเลยครับปลาโถร้านขายอะไรบ้างเนี่ย มีเนื้อด้วยนะ
ครับ
มีดีมีเครื่องในมีไก่มีหมดเลย
อ่า
บีกเปิก
อ่า
ปลาโถเนื้อแดงแป๊ดเลย
ครับ
สดๆเลยเนาะโอ้ย
วันนั้นเห็น ดูพี่ไปหลามอะไรนะ
อ๋อมีละไปหลามเลยด้วย
นี่เจ็ดสิบบาท
ปลาโถ หัวน้อยเนาะ
ครับมาน้อย
ดูหัวน้อยครับ
อันนี้ก็ต้มขม
ครับต้มผมต้มแซ่บได้แม่เอาเลือดเอาเพี้ยก่อน
อืม
อืมเนี่ยจะไปแดดเดียว
นี่หัวน้อยตัวน้อยนี่หกเนาะ
ครับ
ปลาโถอันนี้กี่ตัวเนี่ยทำไมหกเยอะจัง
ใน ตัวเดียวพี่มัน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 แบบเกิดเนี่ยครับ
ตัวเดียวเนาะ โอ้เนาะ
ครับ
ปลาโถ เยอะมากครับ
นี่หกในนี่หกใน
อันนี้อันนี้รับมาที่ไหนครับเนี่ยหรือว่าทำเองเนี่ย
ไปรับมาครับ
ครับ เนาะ
ของคาซัตครับ
รับมาเนาะ ครับ
ครับ
อ่านะ โอ้นะตลาดนี้มีร้านนี้นะครับนะดูดูดูไอ้แมงแมงนี่ก่อนละไอ้ไอ้แมงที่ชอนไอ้แมงเนียงนี่ไปที่ไหนมาครับเนี่ย
อันนี้ไม่อ้อ
ฮะ
ไม่อ้อ
ไปอารับที่ไม้อ้อเนาะ
ครับไม่อ้อไม่แก้ว
โอ้นะก็คือซื้อไปทอดไปอะไรได้เลยเนี่ย จานละห้าสิบบาทนะครับใหม่ก็จานละห้าสิบบาทเนาะโอเคขอบคุณนะครับขอดูกันเนาะ
ครับครับ
ว้าโธ่นี่ครับร้านนี้ร้านนี้แนะนำหน่อยของสดน่ากิน <laughs> หน้าทางเข้าเลยเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับพอดีไม่ค่อยได้เข้ามานานแล้วนะครับวันนี้ก็ปิดแมสโอ้มีสมุนไพรด้วยเนาะ
ได้ เลือกเลยค่ะ
ขอดูกันนะครับมีสมุนไพรแล้วก็มียา มียาชูกำลังไหม
<laughs>
<laughs> มียาชูกำลัง มีเมล็ดพันธุ์ผัก
เจ้า
มียาลมยาอมยายามองครบสูตรนะครับยาผมดำ อุ้ยมาจากเวียดนามหรือว่าไงหรือจากอะไรเนี่ยจากพม่าเนี่ย
อ่าค่ะ ของคนจีน
อ๋อคนจีนเนาะ ย้อมแล้วดำแน่นอน
จ้า
ให้ลองย้อมไว้ก่อนครึ่งหัวอีกครึ่งหัวเก็บไว้ก่อนถ้าดำจริงก็ค่อยมาย้อมอีกครึ่งหัวนะครับ ถูกไหม อ๋อไม่ถูกนะ
เนี่ยแล้วก็อันนี้สายน้ำผึ้งปลูกเองปลอดสาร
อ๋อ ที่สวนอยู่ไหนครับเนี่ย
อ๋ออยู่ ห้วยชมพูอยู่แถวใกล้ๆฝางนั่นแหละ
อยู่แถว ห้วยชมพู ใกล้ๆฝางนะส้มห้วยชมพู ป้าโท
มาไกล
ครับ อันนี้คือไม่แวกแล้วนะ
จ้าไม่แม็กจ้า ชิมได้เลยจ้า
ป้าโทมือไม่ว่างนะครับขอดูก่อนนะครับนะถ้าเกิดใครสนใจก็เดินเข้ามาเออลองเข้ามานะครับดูดีมากที่ตลาดนี้ครับตลาดบ้านเรา
เอาซองเดียวนะเจ้ายาย
วันนี้วันอะไรเอ่ย จัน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 นะครับเที่ยงก็เดี๋ยวจะหายไปแล้วนะครับตลาดแล้วก็จะมีพวก อ่ะสวัสดีครับโอ้สิ่งเชียงราย
ครับ
คนเชียงรายเนาะ
เอฟ ซี เอฟ ซีติดตามอยู่ครับพี่
ขอบคุณครับวันนี้เจอเยอะมากเลยขายไอ้พวกอุปกรณ์เสื้อผ้าเสื้อผ้าเนาะ
ผมขายรองเท้านี่
ออกขายรองเท้าเนาะปาโถร้านรองเท้าก็มีครับอันแนะนำกันหน่อยอันนี้จะร้านถุงมือถุงถุงถุงเท้าหมวกเมิกมีหมดกระโปรงกระเป๋าเสื้อผ้า อ่ะอันนี้ร้านพี่เขาอุตส่าห์เดินมาทักนี่ครับร้านนี้นะ แอดด้าโอ้โหเนาะ ก็เลือกได้นะคนเบาคนบางนิดนึงแต่ว่าคนก็จะมาเรื่อยๆครับร้านนี้ก็จะปิดประมาณเที่ยงถึงบ่ายนะครับนี่รถใหญ่เลยรถหกล้อคนมาครับมีให้เลือก หลากไซส์หลายราคาครับรองทงรองเท้าถุงเท้าจัดไป วันนี้ขออนุญาตเป็นพ่อค้าหนึ่งวันนะครับแล้วก็จะมีของแห้ง พริกกระเทียมหัวหอม พุทรามะพร้าวน้อยหน่ายังมีเลยแอปเปิลทับทิม นะมีราคาติดบอกเสร็จสับใครอยากกินอะไรก็จัดไปตามนั้นนะครับ ก็ด้านหน้าเขาน่าจะมีการทำบุญนะครับเมื่อกี้ผ่านมา เจ้าชู้ถ้าให้จับได้เพราะ ตรูจับตายอย่างเดียวปาโท ไม่ไม่อ่านแล้ว <laughs> อ่านแล้วรู้สึกมันเสียวแป๊บๆนะ โอเคนะเดินไปเดินไปดูก่อนนะครับนะบรรยากาศวันนี้นะครับ บ้านเหล่าบ้านเหล่า โอ้ยเสื้อผ้าก็เยอะครับส่วนใหญ่เป็นเสื้อกันหนาวครับดีไซน์ต่างๆมากมายเลย นะ โอ้ นาฬิกา บอกเวลา ย้ำเตือนว่าเธอหน้าตาดี
ไปเรื่อยๆนะ
เต็นท์ก็มีครับแล้วก็อ๋อไอมีที่ฉายแสงด้วยเป็นสี่ร้อยสามสิบวัตต์ อันนี้เพิ่มแสงสว่างในการถ่ายคลิปได้ครับ มีซีดีขายด้วยมี ยู เอส บี ขายด้วย นะครับแล้วก็จะมีเปลด้วยนะครับนะ ลองดูเนาะก็ อันนี้คือประมาณว่า ยังไงอะ อุป อะไรเขาเรียกว่า peripheral เหรออะไรวะ จะเรียกว่าไงวะอุปกรณ์อันร้านขายของอเนกประสงค์หม้อไหกระมังซึ่งทัพพีตะหลิวจานช้อนของเล่น นะครับเชือก มีทุกอย่างเลยรองทงรองเท้า ทิชชู่โอ้ยมีหมดนะ ผมขออนุญาตไปเต้นหน้างานก่อน แต่ไปทำบุญครับไปทำบุญนะหน้าเขามีการอ่าน่าจะจะมีเทศกาลแห่พระอะไรสักอย่างนะก็ไปทำบุญได้นะครับเดินรอบเดียวนะครับ มันจะมีข้างๆที่ขายผลไม้อีกนะผมก็ถือว่าเป็นการอ่า อุ้ย อันนี้ผมชอบทุกชอบอย่างเดียวล่ะลองให้ดูนะครับทุกคนชอบใจตรงผมไหม อ่ามีมีของต่างๆมากมายเลยมีหอยสังมียาฆ่าแมลงใครจะบอกให้ผมกินยาฆ่าแมลงนะ ผมยังเอ่ออยู่ดีมีสุขแล้วก็มีความสุขกับการที่ได้เดินทางนะงั้นเดี๋ยวทุกคนจะไม่ได้มีความสุขตามผมนะ อ่ะผมชอบทั้งหมดคือนี่นี่นี่เลยเนี่ย ที่เก็บยาครับเก่ากึกเลยอ่ะ แจ๋วมากแม่ก็เป็น เอ่อคนเมียนนะครับ ไม่รู้เมียนหรือเปล่าแม่ใช่เมียนไหม ใช่เมียนไหมครับเมียนหรือเปล่าโอเมียนเนาะ อ๋อคนเมียนเนาะมาจากไหนครับเนี่ย
เมียนเยี่ยมสิให้
เชียงรายเนาะ ขอบคุณครับนึกว่ามาจากพะเยา อ๋อสมุนไพรมาขาย โอ้ยมีผักกระป๋องด้วยเหรอ อ๋อโทปกติไม่เคยกินมีผักกาดกระป๋องแต่ว่าเป็นตา ปลาทองเนาะ ปลาทูครับปลาเค็มครับ โอเคนี่คือโซนเสื้อผ้านะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูโซนที่เป็นอาหารด้านนู้นบ้างครับข้างๆโรงเรียนมีอยู่ คือเรื่องเรื่องบอกก่อนนะคือผมมาเตะบอลทุกเย็นน่ะหลังจากที่ไม่มีภารกิจอะไรผมก็เข้ามาเตะบอลกับอ่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในเนี้ย เยอะแยะมากมายหลายคนครับเตะทุกวันครับสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงครับทุกวันนี้ถึงบึกถึงอึดอดทนเลย โอ้ยมีเห็ดด้วยเนาะ ขอโท กระชายพริกไทยโอ้ถ้าผัดเผ็ดนี่แจ๋วเลย มักแคนงา แล้วก็จะมีไอ้ไอ้นุ่นน่าจะเป็นหน่อไม้หรือกล้วย ไอ้ไอ้นั้นอันนั้นในกระป๋องนั้นหวายหรือว่าอะไรครับพี่ หืมกระป๋องนั้นน่ะอะไรครับเนี่ย
มะพร้าว
มะพร้าวเนาะ
มะพร้าว
อ๋อโทรซื้อไปให้ป่าเด่นแกงดีกว่าไหมเนี่ย โอ้ยมีถั่วด้วยครับนะ มีขนมไข่หงส์ แล้วก็มีไข่ข้าวโพดโอ้อยู่ได้อยู่ได้อย่างนี้นะ เดี๋ยวเดินตลาดด้านในก่อนนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นของชาวบ้านที่เอามาขายกันมากมายมันเผือก
เอาอย่างคะ
ข้าวเหนียวดำเผือกนึ่งก็มีครับ
เอาเอาข้าวเจ้า
ขอเบิ่งก่อนเด้อ
เบิ่งก่อนบ่ปลาร้าบ่
ปลาร้าเนาะนี่ของแซ่บเลยเนี่ยปลาร้าเนี่ย มาเอ่อเผือกเผือกเผือกลูกเล็กๆนี่จะอร่อยมากครับจิ้มกับน้ำตาลทรายแล้วโอ้โหน่าจะให้บอก หวานเลยแหละถ้าจิ้มน้ำตาลทรายถ้าจิ้มกับน้ำปลาก็เค็ม อ่ามาดูฝั่งนี้มั่งครับฝั่งนี้ก็จะมีงาอุ้ยมีปลาแห้งด้วยครับปลาช่อนนะเขาเอาจะไปย่างไฟแล้วก็เป็นปลาแห้งเขาก็จะมาขาย น้ำผักยำแล้วค่ะโอ้นี่เป็นปลาดุกปลาดุกปลาดุกนาปะเนี่ย
ปลาดุกนาเจ้า
ดุกนาครับจะเป็นลายอย่างนี้เลยปุ๊บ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 คือดูรู้เลยถ้าเกิดเป็นดุกเลี้ยงจะไม่ใช่ลายอย่างนี้นะครับ ลายสวยมากเลย
เมืองเขาหวาน
เอาเบิ้งโอ้หนังวัวเนาะ
หนังวัวหนังนี่หนังควาย
หนังควายเนาะเอาไปให้สั่งอ่ะอย่างเงี้ยแม่
ฮะ
อย่างนี้เอาไปทำอะไรถึงแซ่บอ่ะ
อ๋อมาต้มยำกับเนี่ยเผาเผาแล้วเนี่ยอีเออ
อ๋อก็ทำเป็นอย่างนี้เนาะ อ๋อก็ทำเป็นอย่างนี้นะถึงจะแซ่บเนาะ
เผาเผา เผากินดิบก็ได้
เผากินดิบก็ได้เนาะอ๋อเขาเบิ้งเลยเด้อ ไก่ครับสับแล้วมะขามแช่อิ่มเหมือนบ้านน้องอ้อยเนี่ยมะขามแช่อิ่มไม่รู้ว่าบ้านน้องอ้อยเปล่า มันก็จะมีพุทรามะเขือโอ้ยอันนี้มะเขือยาวเอ้ยมะเขือเผากระจงกระเจี๊ยบมีหมดเลยกระลงกระหล่ำนะครับก็ดูดิกระทงกระเทียมหอมเหิมมีหมดแล้วก็จะมีพวกดอกไม้อะไรขายเป็นไม้ประดับนะครับก็โอเคนอกตลาดมีนะครับเป็นผลไม้
ถ่ายร้านหอมร้านเครื่องนะ
ครับ อะไรนะพี่
มาถ่ายฝั่งนี้หน่อย
อ๋อถ่ายฝั่งนี้หน่อยเอ้าร้านพริกและกระเทียมเมื่อกี้ถ่ายไปแล้วรอบหนึ่ง
มามามา
อ๋อเอาจะพ่อค้าเรียกลูกค้าหน่อยดิที่ตลาดไหนเนี่ย
อันนี้เวียงเชียงรุ้งครับ
ขายถึงกี่โมงครับพ่อค้า
สิบเอ็ดโมงครับ
สิบเอ็ดโมงก็ไปแล้วเนาะ
ครับ
อ๋อนะโอเคมีลากไว้
โอ้หนุนได้บ่
ครับ
เฮ็ดยูทูบบ่ไอ้
อ๋อใช่มาแล้ว ขอบใจเด้อขอบใจหลายเด้อ นะก็มีตะกงตะกร้าขายอะไรด้วยนะครับด้านหลังก็ไปดีกว่านะครับก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับกับการเดินทางมาที่ เวียงเชียงรุ้งครับนะก็ดูตลาดนานๆที่จะได้มาดูแบบนี้นะครับ สองสายบัวอะไรเขาเอามาขายนะก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าโอท็อปอะไรก็มีเนาะ อ่ะลำลาบรรยากาศวันนี้ไปแล้วนะครับข้างนอกมีนะครับแต่ว่าไม่เดินเดินแค่ในบริเวณโซนที่เป็นด้านในตลาดในโซนที่เป็นโรงเรียนดีกว่านะก็ด้านนอกก็จะมีของขายพวกขนมขนมอาหารอะไรเงี้ย ก็ว่ากันไปตามนั้นเลยครับขอบคุณทุกคนที่ตามชมครับไปแล้วนะครับ